นี่ดูนะคะเพื่อนๆดูนะคะ แตกกิ่งแตกก้านแตกใบออกมาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่มีการทิ้งใบนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมช่วงหน้าหนาวของเราก็ยังให้ใบอยู่นะคะ ให้ใบให้ยอดอยู่นะคะ นี่เลยค่ะกำลังแตกใบแตกหลอดใหม่เลยนะคะ นี่หนุมานของเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาชมบอนสีช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่ของเราไม่มีการทิ้งใบนะคะ มีสูตรพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ บอนสีของเรานะคะ แตกยอดแตกใบนะคะ มาได้เรื่อยๆเลย ก็ช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ บอนสีของเรานะคะ ส่วนมากอาจจะเกิดการทิ้งใบนะคะ แล้วก็อ่ายอดหรือใบนะคะ จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ จะแตกช้ามากนะคะ แต่ว่าของทางสวนเรานะคะเพื่อนๆ จะแตกใบแตกยอดได้ดีมากเลยนะคะ นี่อันนี้ของเรานะคะ ไม่ทิ้งใบเลย แตกมาได้เรื่อยๆเลยนะคะกำลังแทงหลอดใหม่นะคะ นี่เราตัดใบทิ้งไปนะคะ นี่ก็เริ่มแตกมาใหม่เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีการทิ้งใบแน่นอนค่ะ นี่นะคะ แตกหลอดใหม่อย่างสวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็แตกแตกทั้งหลอดใหม่แล้วก็ยอดใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ใบอย่างหนาเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสูตรที่เราบำรุงอ่าบอนสีกันนะคะ จะช่วยให้บอนสีไม่ทิ้งใบนะคะ แล้วก็แตกใบได้เรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะและนี่ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้ทุกวัน เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นเสียงพากย์อีกทีนะคะ เพราะว่าจะมีเพลงขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ ส่วนผสมตัวที่สองนะคะ นี่ก็จะเป็นผงชูรสนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หรือว่าครึ่งช้อนก็พอค่ะ ผงชูรสนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการแตกยอดแตกใบได้ดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูตัวที่สามกันเลยค่ะ เราใช้เป็นไข่นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ สำหรับไข่นะคะ ก็จะช่วยบำรุงต้นดอกใบได้หมดเลยนะคะ เช่นไม้ใบบอหรือว่าไม้อื่นๆเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนเปลือกนะคะ เราจะไม่ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราจะไปตากแดดให้อ่าเปลือกกรอบนะคะ แล้วก็จะมาทำเป็นปุ๋ยบำรุงอีกทีค่ะ อ่าตีให้เข้ากันเลย ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ นี่ เอาให้หมดเลยนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เพิ่มเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ สักหนึ่งฝาหรือครึ่งฝาก็พอนะคะ เพื่อความสดชื่นของอ่าต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้ได้มีความสดชื่น สดสวยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำมาใส่บัวรดน้ำได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ นี่เราก็มาใช้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นบอนที่เราแยกเอาไว้นะคะเพื่อนๆ รดได้เลยค่ะ รดได้หมดทุกอย่างเลย นี่นะคะ นี่ก็ลดลงไปเลยนะคะ เพื่อความสวยสดนะคะ แตกพุ่มแตกกอแตกใบได้ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะไม่ทิ้งใบด้วยนะคะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ไม่ว่าไม้อะไรก็รดได้หมดเลยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยบอนสีไม้ใบก็รดได้เช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ ส่วนอโกดิมานะคะ ก็สามารถรดได้เช่นกันเลยนะคะ ดูทุกต้นเลยนะคะ นี่สีสดสวยแจ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้สูตรนี้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เร่งสีเร่งใบ ช่วยการแตกยอดแตกใบได้ดีมากเลยนะคะ รดได้หมดเลย สูตรนี้นะคะ นอกจากที่เราจะใช้กับบอนช่วยในการแตกพุ่มแตกยอดแตกใบแล้วนะคะ เรายังใช้กับไม้ใบประเภทพวกอโกดิมาแบบนี้นะคะ ดูแต่ละต้นของเรานะคะ มีความสีสดสวยพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าใบของเขาจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นอกจากการแตกยอดแตกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่นะคะอโกดิมาของเราแตกหน่อได้เยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นแม่ของเขาอยู่ต้นกลางนะคะ ลูกน้อยๆรอบตัวเขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็มีหน่อทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงค่ะ เพื่อนๆลองได้ ต้นเล็กต้นน้อยก็แตกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่รอยแยกทั้งนั้นเลย ช่วยเร่งการแตกหน่อแตกรากนะคะ แล้วก็แตกยอดแตกใบได้ดีมากเลยค่ะ สูตรนี้รับรองค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆใช้อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็พอนะคะ นี่นะคะบอนสีของเราก็แตกใบแตกยอดมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะทำให้บอนสีหรือว่าไม้ประเภทอื่นนะคะ แตกใบแตกยอดได้ยากนะคะ เพื่อนๆลองสูตรนี้นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งต้นใหญ่นะคะกำลังทยอยแตกยอดมาใหม่ แตกใบมาใหม่นะคะ แล้วก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะ นี่จะเป็นหนุมานอมพระพรานะคะ ต้นลำต้นใหญ่นะคะ ก็แตกใบด้วยนี่เห็นไหมคะ พุ่มใหญ่หนาแน่น ไม่ทิ้งใบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ช่วงหน้าหนาวจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือช่วงหน้าหนาวให้รดน้ำทุกวันนะคะ เพราะว่าดินที่เราปูบอนสีนะคะ มันจะแห้งเร็วนะคะ ทางที่ดีหาถาดรองน้ำนะคะ ให้เขาได้ดูดน้ำขึ้นไปใช้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบอนสีนี่ชอบน้ำ ถ้าดินแห้งปุ๊บ ดินแห้งเมื่อไหร่นะคะ บอนจะไม่มีน้ำไปเลี้ยงลำต้น จะทำให้เกิดการทิ้งใบของเขาได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ลองเอาสูตรที่แนะนำไปลองใช้กันนะคะ หนึ่งอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็พอค่ะ นี่เราต้องหาถาดรองอย่างนี้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ แนะนำช่วงหน้าหนาวต้องรดน้ำทุกวันค่ะ ไม่งั้นดินจะแห้งนะคะ ทิ้งใบแน่นอนค่ะ ถ้าไม่รดน้ำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ